อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโร ลาภลาภาภวันตุเม ตอนนี้ก็ใกล้วันหวยออกเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เพื่อนๆ ถ้ายังไม่มีตัวช่วย แนะนำให้บูชาธูปมหาลาภได้เลยนะครับ เป็นธูปตัวเลขเพื่อขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ วันนี้เราจะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่องโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ธูปมหาลาภบารมีไอ้ไข่ ก็จะมาอัปเดตแล้วก็เรียบเรียงโปรโมชั่นให้ดู เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จะเรียงตั้งแต่ชุดที่ 1 ไปถึงชุดที่ 5 เลยนะครับ ปัจจุบันเรามีอัปเดตไปถึงชุดที่ 5 แล้วนะครับ ก็ลองชมได้ตามนี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ชุดที่ 1 เลยนะครับ ได้รับธูปทั้งหมด 12 ดอกนะครับ เป็นธูปตัวเลขนะครับ เพื่อหาโชคหาลาภนะครับ เป็นธูปตัวเลขนะครับ ขอโชคลาภจากไอ้ไข่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีรูปไอ้ไข่ให้ไปบูชาด้วยนะครับ ชุดนี้ได้รับธูปทั้งหมด 12 ดอก รูปไอ้ไข่ 1 รูปขนาด 4x6 นิ้วนะครับ ไม่มีกรอบนะครับ ท่านไปหากรอบใส่เองได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมคาถาบูชาด้วย ชุดนี้อยู่ในราคา 109 บาทนะครับ 109 บาท ย้ำนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ตรงนี้คือชุดเริ่มต้นชุดที่ 1 นะครับ ได้รับธูปทั้งหมด 12 ดอก ถ้าใครมีไอ้ไข่บูชาอยู่แล้วก็สามารถนำธูปชุดนี้ไปเพื่อขอโชคขอลาภได้นะครับ ตรงนี้เป็นชุดที่ 1 นะครับ เราจะมาอัปเดตข้อมูล แล้วก็เรียบเรียงโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นชุดที่ 2 กันเลยนะครับ ชุดที่ 2 ก็คือชุดคุ้มค่านะครับ ได้รับธูปเพิ่มมารวมเป็น 25 ดอกนะครับ รวมธูปเป็น 25 ดอก ส่วนรูปภาพไอ้ไข่ก็จะเพิ่มให้เป็น 2 รูปนะครับ ขนาด 4x6 เช่นเดียวกันนะครับ 149 บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ พร้อมคาถาบูชาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราก็คือให้คุณผู้ชมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันในไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันในไลน์ได้นะครับ ส่วนชุดที่ 3 นี้ก็คือชุดสุดคุ้ม ได้รับธูปเพิ่มเป็นจำนวน 50 ดอกนะครับ ได้รับธูปเป็น 50 ดอก แล้วก็รูปไอ้ไข่ 2 รูปขนาด 4x6 เช่นเดียวกัน พร้อมคาถาบูชา ราคา 229 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่งเช่นเดียวกัน เรามาต่อกันที่ชุดที่ 4 เลย เรียกว่าชุดคุ้มกว่านะครับ ชุดนี้ก็คือได้รับธูปทั้งหมดเพิ่มมาเป็น 75 ดอกนะครับ 75 ดอก รูปภาพไอ้ไข่ก็ได้รับเพิ่มด้วยนะครับ ได้รับเพิ่มมาเป็น 4 รูปนะครับ รูปไอ้ไข่ 4 รูป พร้อมคาถาบูชาเช่นเดียวกัน ราคา 299 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ ย้ำว่าฟรีค่าส่ง ได้รับธูป 75 ดอก แล้วก็ได้รับรูปไอ้ไข่ 4 รูปนะครับผม ชุดที่ 4 นี้นะครับ ต่อไปเรามาดูชุดที่ 5 กันเลยนะครับ ชุดที่ 5 ใช้นานคุ้มสุด ชุดนี้ก็คือ เรียกว่าขายต่อให้เพื่อนได้นะครับ ให้เพื่อนๆที่สนใจที่คุณรู้จักได้เช่นกันนะครับนำไปขายต่อได้นะครับ ชุดนี้จะได้รับธูปทั้งหมด 100 ดอกนะครับ 100 ดอก รูปไอ้ไข่เพิ่มเป็น 8 รูปเลยทีเดียวนะครับ 8 รูปนะครับ พร้อมคาถาบูชา พร้อมคาถาบูชานะครับ ราคา 379 บาท ฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ก็คือท่านที่สนใจสามารถแอดไลน์ ID มาได้ตามนี้เลย ID ก็คือเครื่องหมายแอดตัวเลข 940 ภาษาอังกฤษ WCBAM นะครับ เครื่องหมายแอด940 WCBAM นะครับ พิมพ์ตามนี้ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ Line ID ส่วนท่านไหนที่แอดไลน์ไม่เป็นนะครับ ใครที่แอดไลน์ไม่เป็น ก็ให้ลูกๆหลานๆช่วยทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าทำไม่เป็นจริงๆก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของไลน์กลุ่มไว้ให้นะครับไลน์กลุ่มจะอยู่ที่ด้านล่างที่ใต้คำอธิบายคลิปใต้คลิปนี้นะครับ อยู่ที่คำอธิบายคลิป ให้คุณกดเข้ามาเพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มมาเพื่อสั่งธูปมหาลาภได้เลยนะครับเพราะปัจจุบันนี้เรามีการอัปเดตมาถึง 5 ชุดแล้วนะครับ มีทั้งหมด 5 ชุด เพื่อให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเข้าใจง่ายนะครับ จึงทำคลิปนี้มานะครับ ส่วนหลักการบูชาหรือวิธีการบูชานั้น เราก็สามารถมาพูดคุยกันในไลน์ได้นะครับ มีการสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ให้พูดคุยกันในไลน์ได้เลยนะ สอบถามรายละเอียดได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ